และนี่ก็คือวิธีฟาร์มดอกกุหลาบให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ลุงเคยทำมาเลยครับ มาดูกันว่าวิธีการทำมันจะทำยากแค่ไหนไปดูกันเลย แต่ก่อนไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ลุงด้วยนะครับผมปะไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการทำเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง โอเคเริ่มมานะครับก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่ากุหลาบแต่ละอันเนี่ยมันให้อะไรเท่าไหร่กันบ้างมาดูอันแรกกันเลยดีกว่าครับผมอันนี้ให้หนึ่งอันครับผม ส่วนอันนี้ให้สี่เลยทุกคน หมายถึงว่าให้สี่แต้มนะฮะทุกคนฮะ และอันสุดท้ายนะครับผมให้ถึงสิบด้วยกันเลยครับโคตรจะเยอะเลยครับผมทุกคนโอเคพอเรารู้เรื่องเรื่องนี้แล้วนะครับต่อมาลุงเล่นเซิร์ฟไหนกันนะครับถ้าคนทั่วไปเนี่ยจะเข้าไปเล่นเซิร์ฟทั่วไปหรือเซิร์ฟโปรใช่ไหมครับแต่วิธีในคลิปนี้นะครับลุงจะมีวิธีอื่นนะครับผมนอกเหนือจากนี้และมันโคตรจะเจ๋งเลยทุกคนนะครับผม อยากรู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมเข้าไปที่โหมดเบราว์เซอร์ครับ และจากนั้นไปที่ Community ครับผมทุกคน แล้วก็มองหาเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Valentine Events แล้วก็วงเล็บด้วยนะครับ Roses ด้วยนะครับผมประมาณนั้นครับผมทุกคนและถ้าเกิดว่ามันเข้าไม่ได้นะครับผมก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับกลับมาวนใหม่นะฮะ
Two hours later.
แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้น Teleporting แบบนี้นะครับผมแสดงว่ามันเข้าได้นะฮะโอเคนะครับผมมันจะอยู่ใน map นี้เลยจะเป็นสนามบาสแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมโล่งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะสิ่งที่มันดีเนี่ยคือเราจะเห็นของอีเวนต์เนี่ยนะครับผมชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับรวมไปถึงนะครับผมบอทก็ไม่เกิดด้วยสิ่งที่ดีคือนะครับผมบอทมันไม่เกิดด้วยนะครับผมนั่นก็หมายความว่านะครับเรามาเล่นแบบนี้เราไร้กังวลเรื่องบอทจะมาชนเราเลยครับแล้วก็เก็บของแบบนี้สบายๆเลยแต่พอเราเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบเกมแล้วนี่ฮะทุกคนตอนเลือกด่านเนี่ยมันก็จะพากลับมาด่านนี้ด่านเดิมด้วยฮะเออมันคือดีมากๆเลยแล้วก็เก็บดอกกุหลาบเนี่ยฮะผมโดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะเราจะได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ แต้มต่อรอบเลยนะทุกคนนะครับส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะได้มากกว่านั้นด้วยเออนะครับพอลุงรู้วิธีนี้นะครับผมก็เลยรีบทำคลิปมาบอกต่อให้ทุกๆคนได้รับรู้รับทราบกันฮะโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกๆคนนะครับกับวิธีนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับกับการเก็บแต้มอีเวนต์แบบนี้นะฮะถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยมีวิธีอื่นอีกเนี่ยนะครับลองมาเม้นบอกกันได้นะ จะตามไปอ่านเลยครับผมทุกๆคน หากชอบอะไรยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมบุยบุยครับ